หัวข้อในวันนี้เรามาตรฐานเราเนี่ยมันแย่มาตรฐานประเทศไทยนี่น่าห่วงมาก ผมยกตัวอย่างเรื่องโป๊กเกอร์ขึ้นมาก่อนเนี่ย ผมไม่รู้เลยว่าไม่มีใครช่วยผมตอบเลยนะว่าตกลงเรื่องโป๊กเกอร์ <laughs> พวกท่านคิดกันยังไง คือ อันดับแรกนะครับมันจะเป็นกีฬาได้ไงครับ ในเมื่อมัน คนไม่เล่นฮิต คนไม่ได้นิยม <coughs> มันไม่ได้รู้จัก มันจะทำให้สร้างชื่อเสียงประเทศชาติได้ยังไง <coughs> แล้วกีฬาโป๊กเกอร์ จะทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเยอะขึ้นได้ไง การส่งเสริมให้คนเล่นโป๊กเกอร์ เราจะได้ประโยชน์อะไร <coughs> ใช่ไหม เนี่ย ผมนั่งคิดอยู่เอ๊ะ ทำไมรู้ว่ากูแก่ไปแล้ววะเนี่ยตกยุคเลยไม่รู้เลยว่าโป๊กเกอร์คืออะไรคืออันดับแรกนะผมไม่ชอบการพนันนะครับนะเอ๊ะทำไมข้อความผมมันแข็งกระด้างมันไม่มีใครคอมเมนต์เลยเหรอ หรือว่า หรือผมต้อง refresh หน้าจอผมเลยไม่เห็นข้อความเคลื่อนไหวนะ ลองดูที่ผมอาจจะผิดพลาดเลยหรือเปล่า เพราะว่าข้อความไม่เคลื่อนเลยข้อความไม่เคลื่อนเลยครับพี่น้อง เกิดความผิดพลาดเลยหรือเปล่าผมไม่เห็นข้อความนะครับ ข้อความเริ่มเลื่อนแล้วครับ นะ ดังนั้นวันนี้นะครับ ผมฟัง มีโอกาสช่วงหนึ่งที่ขับรถกลับ บ้านแล้วก็เมื่อคืนนี้นะ ก็เปิดข่าวฟังก็มีการพูดถึงเรื่องโป๊กเกอร์ แล้วว่ามันจะดีงั้นดีงี้ผมก็ฟังไงก็ไม่เข้าใจจะดีได้ไงวันหนึ่งกูไม่รู้จัก แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับเยาวชนของชาติ ใช่ไหมครับ มันจะ ทำให้ บ้านเมืองเจริญขึ้น แต่ผมว่า ผมคิดแล้วนะ ผมเชื่อว่ามันไม่เกิดประโยชน์เลยครับ เพราะอะไรครับเพราะคนไทยไม่พร้อม ใช่ไหมเนี่ยอย่างผมยังไม่รู้จักเลย แล้วถามด้วย ถ้าเกิดเราส่งเสริมให้คนเล่นไพ่เนี่ย นะครับมันก็จะเกิดมี คนตั้งอาจจะตั้งสมาคมชมรมโป๊กเกอร์ ใช่ไหม แล้วก็ส่งเสริมการเล่นโป๊กเกอร์ นะครับเหมือนกับสมาคมสนุกเกอร์อะไรเงี้ยใช่ไหมสนุกเกอร์เนี่ยเวลาจะเปิดโต๊ะสนุกเกอร์ต้องจดเป็นสมาคมใช่ไหม สมาคมสนุกเกอร์ทีนี้ไอ้โป๊กเกอร์ก็น่าจะหลักการเดียวกัน เพราะว่ามันเปลี่ยนจาก สิ่งที่เป็นการพนันมาเป็นกีฬา นั่นก็จะมีสมาคมโป๊กเกอร์ คนก็จะตั้งเลยขอจัดตั้งสมาคมนู่นสมาคมนี้แล้วก็เล่นโป๊กเกอร์กัน ใช่ไหมชั้นล่างก็เล่นโป๊กเกอร์ชั้นสองก็เล่น <laughs> พ็อกเด้ง ชั้นสามก็เล่นเกาเกใช่ไหมเล่นสี่ชั้นสี่ก็เล่นสามกองก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าอะไรมันก็ใช้ไพ่เหมือนกันนี่ ตำรวจเข้ามาดูก็ตำรวจจะรู้ว่าเขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ ก็ไพ่เหมือนกันน่ะ ใช่ไหมสรุปในสถานที่อย่างนั้นอาจจะมีการเล่นไพ่ทุกชนิดเลยก็ได้บล็อกเด้งฮะมีทุกอย่างเพราะว่า ก็แค่ไพ่อ่ะตำรวจเข้ามาก็กำลังเล่นอยู่ในถามเล่นอะไรกันอยู่อ๋อเล่น กำลังเล่นโป๊กเกอร์ ไม่ผิดกฎหมาย ใช่ไหมแต่เล่นป๊อกเด้งผิดกฎหมายเว้ย <laughs> เล่นก้าวเกผิดกฎหมาย เห็นไหม เนี่ย ผมก็เลยนึกไม่ออกว่าเอ้ยแล้ว มาตรฐานคนไทยมันรู้หรือเปล่าว่ามันอะไรคือกีฬา แล้วการเล่นโป๊กเกอร์ มันจะชนะกันด้วยอะไรครับ เราเล่นไพ่เราเล่นเอาตังค์ใช่ไหม ถ้าเกิดเล่นโป๊กเกอร์ชนะก็ต้องได้ตังค์ <laughs> ก็เลยงงว่าแล้วการแข่งขันโป๊กเกอร์ ก็คือต้องมีตังวางนะแต่เอาเป็นชิปก็ได้เป็นชิปวางแจกชิปคนละ100ชิปแล้วก็เล่นโป๊กเกอร์กันใครหมดก่อนแพ้ใครได้เยอะสุดชนะหรือเปล่า มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็ พอจบแล้วก็มีรางวัลให้ เห็นไหม เพราะท้ายสุดนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการแข่งขันกันเนี่ย มันก็จะเป็นการพนันหมดในประเทศนี้ แล้วผมเห็นรัฐบาลเนี่ยโอ้โหแม่ง ตาลีตาเหลือกรีบ แก้ไขกฎหมายครับ แต่กลับไม่ได้สนใจเลยว่าวันนี้ชาวบ้านจะแดกอะไร ใช่ไหมคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการสู้รบเนี่ย ใช่ไหมจะได้รับการดูแลหรือเปล่า วันนี้ชาวบ้าน ต้องหนี อพยพจากบ้านเรือนตัวเองมานอนอยู่ตามศูนย์พักพิงเนี่ยนะครับ ห้องน้ำห้องท่าอาหารการกินที่หลับที่นอนเนี่ยมันพอเพียงหรือเปล่า ใช่ไหมนั่นก็เลยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง สิ้นอนาคตแน่ว่าประเทศกู ใช่ป่ะ เนี่ยผมไม่ดูเลยไอ้เรื่องที่ควรทำเนี่ยแม่งไม่ทำไป ไอ้เรื่องที่มันเรื่องรีบด่วนไม่รีบทำไอ้เรื่องไม่รีบด่วนเลยในโป๊กเกอร์ส้นตีนแล้วเนี่ยแม่งทำไมรีบเหลือเกินนี่ ใช่ไหม เห็นไหมครับว่ามาตรฐานของบ้านเราเนี่ยนะ มันแย่ตั้งแต่ ผู้นำ ไล่มาจนรัฐบาล มาจนข้าราชการไทย อย่าหวังเลยว่าประชาชนประเทศนี้จะมีคุณภาพ ก็ดูชนชั้นปกครองเลยครับ แม่งไม่มีมาตรฐานเลยมาตรฐานต่ำมาก เห็นไหม ดังนั้นพอมีเรื่องมานั่งนึกถึงเรื่องความขัดแย้งเขมรเนี่ย โอ้โห มันจะไม่มีปัญญาแก้ได้ไงครับ เพราะเหลี่ยมคูความคม ประเทศเราเนี่ยมันเล่นการเมืองกันจนเละเทะคุณรู้ป่าววันนี้ตอนนี้ประเทศเราไม่มีนายก ประเทศเราไม่มีนายกนะ กูก็ไม่รู้หรอกอยู่ สรุปจะเอาไงก็รีบเอานะครับ วันนี้นะประเทศเรานะเกิดสุญญากาศเพราะไม่มีนายกครับ นายกตัวจริงไม่มี มีแต่นายก รักษาการ เฮ้ยเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะครับ กูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้นะ ไม่มีใครเดือดร้อนไม่มีใครสนใจไม่มีใครคิดจะเฮ้ยต้องเร่งทำงานแข่งกับเวลาหรือเปล่า เห็นไหมเนี่ย วันนี้สถานการณ์การสู้รบ การทำงานของหน่วยงานราชการนะ เรื่องของ นายกเนี่ยเหมือนกันไอ้นายกมึงก็แทนที่มึงจะรีบชี้แจงมาไอ้สัตว์ใจไงก็ได้มึงจะเลื่อนทำส้นตีนอะไรวะ มันจะได้จบ ใช่ไหมแค่เรื่องแค่คำชี้แจงก็ต้องขอขยายเวลาก็แสดงมึงไม่สนใจเลยว่าประเทศนี้มันจะชิบหาย ใช่ไหมนี่ดูดิครับว่า ทั้งไอ้ผู้ตัดสิน ทั้งไอ้ผู้ต้องหา ไอ้เหี้ยแบบแม่ง ไม่ได้ซีเรียสไม่รู้สึกทุกข์เรื่องร้อนเลยว่าวันนี้ ประเทศขาดผู้นำในภาวะวิกฤตเนี่ยนะ วันนี้นะย้ำนะครับว่าตอนนี้ประเทศเราไม่มีนายกนะครับ แต่นายก ควบสองตำแหน่งครับรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ย แต่ทำหน้าที่รัฐมนตรีวัฒนธรรมได้ แต่ทำหน้าที่นายกไม่ได้สรุปมันคนคนเดียวกันหรอ ใช่ไหมแต่เมื่อวันนี้นะเมื่อยุติการทำหน้าที่เพราะอะไรเพราะมีปัญหา เรื่องจริยธรรม ไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ไม่ควรทำใช่ไหม เห็นไหมวันนี้นะผมเป็นนายกเนี่ย ผมลาออกตั้งแต่วันนั้นละ เพราะว่าโอ้โหแม่งมันยากที่จะปฏิเสธนะไอ้การคุยโทรศัพท์แบบนี้นะจะด้วยเจตนาอะไรก็แล้วแต่นะพอสังคมภายนอกรับรู้เนี่ย มันรับไม่ได้เลยนะ เห็นไหมไม่มีใครเห็นด้วยเลยว่าไอ้การเจรจาแบบนี้มันควรจะเป็นคำพูดของนายกพูด ใช่ไหม เจอเนี่ยผมเชื่อเป็นประเทศอื่นเนี่ยเขาลาออกแล้วครับ แต่นี่ไม่ลาออก ยังพยายามยื้ออีกนะ แทนที่จะรีบๆให้มันจบๆประเทศจะได้เดินไปต่อ กูงงชิบหายเลยอ่ะ เห็นไหมครับเอ้า นายกไม่มี คุณรู้ว่าเราไม่มีรัฐมนตรีกลาโหม นะวันนี้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเราไม่มีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเว้นไว้ทำไม คุณไม่มีความพร้อมเหรอครับคุณหาคนที่เหมาะสมไม่ได้เหรอครับคุณก็ยังรอ อะไร เห็นไหม ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเลยกับ อะไรคือความ เร่งด่วนอะไรคือความไม่เร่งด่วน นี่เลยคือความเศร้าใจ นั้นถ้าเหมือนมาตรฐานผู้นำประเทศนี่ครับ มันเป็นแย่ขนาดนี้ก็อย่าหวังเลยว่าราชการจะดีไปกว่านี้ ก็นั่งแดกเงินเดือนกันไปวันๆทำงานไม่คุ้มค่า เนี่ยเห็นไหมครับแล้วยิ่งเนี่ยโอ้ยิ่งมาออกไอ้กฎหมายโป๊กเกอร์ผมไอ้ชี้เอ้ย เรื่องที่แม่งควรทำไม่ทำเว้ย เห็นไหม ไอ้เรื่องที่แม่งไม่ควรจะรีบแม่งรีบชิบหายเลยครับผมฟันธงในโป๊กเกอร์นี่นะคือการปูพื้นฐานไปสู่การเปิดคาสิโน ใช่ไหม เพราะว่าการเปิดสถานที่ก็ต้องอันดับแรกก็จะเกิดสมาคมโป๊กเกอร์แห่งประเทศไทยกันมาก่อน สมาคมโป๊กเกอร์จังหวัดสมาคมโป๊กเกอร์ตำบลสมาคมโป๊กเกอร์แล้วนั้นก็จะเกิดสมาคมเต็มไปหมดเลยครับ ทีนั้นก็ประเทศนี้ก็จะเต็มไปด้วยบ่อนครับเพราะการมีสมาคมโป๊กเกอร์ก็หมายถึงว่าคุณมีโต๊ะโป๊กเกอร์แล้วคุณก็นั่งเล่นกันได้ พอนั่งเล่นกันได้เนี่ย เล่นไพ่อะไรก็ได้เพราะว่าไพ่ก็อยู่ตรงหน้า จ่ายกันด้วยชิป แล้วก็ไปขึ้นเงิน นะครับอาจจะแบบไม่ต้องมีการ ได้เสียกันนะแต่ถ้าผู้ชนะก็ต้องมีรางวัลเลย มันจะต่างอะไรกันวะ แทงสนุกเป็นกีฬาก็เห็นมีเดิมพัน ตีไก่ก็มีเดิมพันใช่ไหมก็กีฬา <laughs> ก็มีเดิมพันและการนั่งเล่นไพ่ด้วยกันเนี่ยมันจะไม่มีเดิมพันไม่ได้ฉะนั้นอนาคตหน้าก็คือผมเชื่อเลยว่าอันนี้แหละคือจุดเริ่มต้นเพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับประชาชน เพื่อจะนำไปสู่การเปิดคาสิโน ไอ้คาสิโนไม่ค่อยน่ากลัวแล้วครับ ไอ้ที่น่ากลัวคือออนไลน์ ใช่ไหม อันนั้น มีเรื่องอะไรที่วันนี้รัฐบาลจะเร่งรีบเลยอ๋อเขากระโดงเห็นมีคนพิมพ์ขึ้นมา ตอนนี้เขากระโดงเนี่ยเร่งน่าดูเลยครับ ก่อนหน้านี้ไม่เร่งไม่เคยสนใจ แต่พอพรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลไป คดีเขากระโดงจะเร่งชิบหายเลย นะแต่คดีอันพาย ไม่เห็นมีใครสนใจ นะเห็นไหม เนี่ยรัฐบาลที่เนี่ย ผมว่าเราฝากอนาคตไว้ไม่ได้เลยนะ แล้วยิ่งไม่ไปเจรจาเนี่ย เขมรนี่ <laughs> ผมไม่เห็นมีอะไร ไปเจรจา ผมอ่านดูก็แค่นั้นแหละ ก็แค่หยุดยิง ไม่มีใครการันตีได้ว่าจะไม่กลับมายิงกันใหม่ แล้วก็ยังไม่มีทางออกว่าแล้วมึงจะหาทางออกกันได้ยังไง นะครับ ก็แค่คุยในเรื่องอะไรผมขี้เกียจอ่านเพราะว่าแม่งไม่มีอะไรว่าเฮ้ยที่มึงบุกกูมาเนี่ยมึงลุกล้ำดินแดนกูเนี่ยมึงจะเอายังไง เราจะวัดเรื่องเขตแดนกันยังไง แล้วมึงยิงจรวดใส่ร้านเซเว่นกูเนี่ย มึงมาวางแอบมาวางระเบิดในพื้นที่กูเนี่ย มึงจะเอายังไง ไม่มีการพูดถึง ใช่ไหมก็คุยก็หยุดยิงถอยก็ไม่ได้พูดใช่ไหมยิ่งเห็นมีว่าเรื่องอะไรหรือให้ไปช่วยกู้ระเบิดก็ไม่เอาอีกสรุปแค่นี้ก็รู้แล้วว่า เตรียมตัวรบกันได้เลยครับ